สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวโปรแกรมนะครับ Auto Post SMF นะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้เรา play loop ไปเลยครับ ตัวโปรแกรมนี้นะครับจะมีในโปรแกรมจะมีในระบบ Can Success ด้วยนะครับผม นั่นคือสังเกตการทำงานของมันนะครับ มันจะทำงานแบบ auto เลยนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ โอเคครับ การทำงานของมันก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันจะรันเปลี่ยนไปหน้าต่อไปนะครับ ให้เราเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมจะมีสอนในระบบนะครับ เพื่อนๆสามารถนะครับเข้ามาเรียนรู้ในระบบของ Can Success ได้เลยนะครับ มันจะทำการ capture หน้าจออะไรต่างๆมาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอสาธิตเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ